โย่สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอขี้หูแคะ อ๋อแข็งด้วยแฉะด้วย ตรงนี้เป็น ตอนนี้ น่าจะเป็นหูอักเสบนิดนึง แล้วก็มีเชื้อ เหมือนแบบติดน้ำหนวกนิดนึง ไม่หนีแต่เยอะเลยเชื้อรา อันนี้ครับนอนดึกนอนดึกนอนดึกเล่นเกมเยอะ สั่งน้ำมูกแรงด้วยปะเนี่ย พอนอนดึกพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับอีโรคพวกนี้มันมาได้นะมันเป็นกันได้ทุกคน มันเหมือนกากเกลื่อนเนี่ยบางคนบอกเอ้ามันก็ ไปอยู่กลางแดดเหมือนกันความชื้นเหมือนกันทำไมบางคนนี้เป็นกากเกลื่อนบางคนไม่เป็น ก็เกิดจากแบบนี้ครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะลองใช้ส้อมหมุนดูนะเพราะว่า ดูเหมือนว่ามันจะ น่าจะใช้ส้อมหมุนได้นะ แทงเข้าไป ผมคิดว่าผมแทงได้นะ ส้อมหมุนได้เต็มวงไหม เต็มวงไหม เต็มวงไหม เจ็บไหม ทนนิดนึงนะไปถึงแก้วหูละ ทนนิดนึงนะเจ็บนิดนึงเจ็บนิดนึง โอเคเจ็บนิดนึง เย่จบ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  เอาขี้ยังไม่หมดอีกข้างนอกยังไม่หมดครับข้างในหมดแล้ว นี่ มันไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะครับขี้หูที่เป็นแฉะลักษณะนี้แล้วสามารถหมุนออกมาได้แบบเนี้ย ข้างในยังยืดอยู่เลยยังออกมาไม่หมดเลย มันอยู่ข้างนอกเนี่ยไม่ใช่ข้างในอ่ะดูสิ เห็นกันไหมเนี่ยที่ยืดๆเนี่ยเอ๊ะผมพยายามหมุนแล้วมันไม่ออกอ่ะอียืดเนี่ย ออกละ เฮ้ยดูสิ อ่ะอีเบสดูเอง เป็นไงโอเคไหม แหวะนี่น่ากินเหรอ ไหนดูว่า เกิดอะไรขึ้นวะ เอาไปบิดขอมุมนี้โอเค มุมนี้มองกล้องเห็น ไฟส่องได้ วางเครื่องมือได้โอเค เกิดอะไรขึ้นวะ เดี๋ยวเอาเศษนี่ออกก่อน นี่อะไรวะ อะไรของมันวะเนี่ย ขี้หูหรืออะไรวะไม่น่าใช้ขี้หูแล้วมันเหี้ยอะไรของมันเนี่ย แกอยู่นู่นแกขี่มอไซค์เหรอ
ไม่ขี่
แล้วเหี้ยอะไรมันจะปลิวเข้าหูไปชิ้นใหญ่อย่างนี้แล้วแกไม่รู้เนื้อรู้ตัวหรือว่าเป็นเพราะว่าลมมันพัดแรงๆแล้วบังเอิญเราเป็นหูแบบนี้อยู่แล้วมันก็เลยติดเหมือนใบมงใบไม้ปลิวเข้ามาแล้วมันก็เกาะอยู่อย่างนั้นน่ะเหรอ
เดิน ไหนมันนะ
เป็นไปได้หมด สรุปอะไรวะขี้หูก็ไม่ใช่ เนื้อเยื่อก็ไม่ใช่ไม่ใช่เชื้อราด้วย ฝุ่นเขม่ารถดินปืน อากาศชื้นฝุ่นควันแล้วก็ลอยปลิวเข้าหูทำอย่างกับเถ้าภูเขาไฟอ่ะ <laughs> เวอร์ไปไหมเถ้าภูเขาไฟ <laughs> แต่มันมีจริงๆใช่ไหมตอนนี้มันระเบิดแล้วถ้าไม่หนีก็ตายอ่ะไอ้เถ้าภูเขาไฟเนี่ย
มีจริง
โคตรน่ากลัวเลยอ่ะ ข้าจะล้างอีกรอบนะ เดี๋ยวกูก็ล็อกแสงไว้เรียบร้อยละ ไอ้โทรศัพท์เหี้ยนี่กับมึงกูล็อกแสงแล้วมึงทำไมไม่มา สรุปกูเล่นไม่เป็นหรือว่าโทรศัพท์ เมื่อก่อนเนี่ยมันมีหมอไอ้โรงพยาบาลโอบุกผอ.หมอเรียนหมอรู้ไม่ต้องมาสอนหมอหมอแม่งเป็นเบาหวาน พยาบาลก็เตือนหมอรุ่นลูกก็เตือนอะไรก็เตือนแต่เขาเคยเป็นผอ.โรงพยาบาลมา หมอเรียนหมอรู้ผมรู้ผมเคยเรียนมาเหมือนกันไม่ต้องมาสอนหรอกคุณจ่ายยามาก็พอเอายาดีๆหน่อย สุดท้ายแกรู้ไหมเป็นไร เบาหวานขึ้นตาตาบอด แบบโคตรตลกเลยอะแบบ ตัวเองเป็นหมอแท้ๆรู้ก็รู้ว่าเบาหวานต้องทำยังไงทำอะไรยังไงแต่ว่าบางทีมันก็ดื้อนึกออกไหม หรือเป็นเพราะว่าแก่แล้วเป็นอัลไซเมอร์ก็ไม่รู้ก็เลยแบบดื้อกับหมอ พอเห็นเป็นหมอเด็กหน่อยก็บอกไม่ต้องมาสอน <laughs> ก็ตลกเลย สุดท้ายก็ป่วยเหี่ยเฮ้ยน่าเสียดายน่าเสียดาย ก็ตอนนี้เราก็แค่ทำให้ไอ้ที่เป็นเหลืองๆขี้หูที่เหมือนแว็กเนี่ยเอาออกนะครับ และตอนนี้ผมเนี่ยวางมือแบบออกมาด้านซ้ายของกล้องนะแล้วก็บิดมือ แล้วก็เอี้ยวตัวแล้วก็ปรับไอ้ตัวเครื่องมือเนี่ยให้งอเพื่อ ให้เข้ากับหลบมุมกล้องอ่ะ สรุปเนี่ย ตั้งแต่ถ่ายวิดีโอนี่นะยังหา เขาเรียกอะไรนะ หาจุดจะวางมือหรือว่ามุมกล้องที่แน่นอนยังไม่ได้นะผมพยายามจะปรับ ให้มันดูเข้ากับทุกคนได้ แต่ก็แล้วแต่ว่ามันจะปรับได้แค่ไหน เพราะว่าต้องฝึกไปเรื่อยๆว่ามันน่าจะมีมุมหนึ่งที่เห็นชัดเจนขึ้น ชอบมุมแบบไหนช่วยเมมบอกด้วยครับเผื่อผมจะได้แบบ ตั้งกล้องได้หรืออะไรได้ง่ายหน่อยเพราะว่า มันเหลือเรื่องจัดแสงเนี่ยว่า ถ้าเราลองใช้ไฟในโทรศัพท์มันจะได้ไหมวะ ไฟในโทรศัพท์เปิดแฟลชเปิดไฟแล้วก็ถ่ายนี่มันจะสว่างไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องลองดู ว่าแต่โทรศัพท์เปิดไฟยังไงวะเนี่ย ป่ะ โยเราก็มาต่อกันด้วยปั่นสำลี สำลีนี่ผมเอามามุมด้านล่างของกล้องนะ มุมนี้เห็นแก้วหูไหมเนี่ยผมอยากให้เห็นว่าตอนปลายสำลีไปโดนแก้วหูเป็นยังไง แต่ตอนนี้โดนนิดเดียวนะครับโดนนิดเดียว แล้วก็ถ้าเป็นอย่างที่ผมคิดเนี่ย ทั้งปลายสำลีกลางสำลีน่าจะติดไอ้เหลืองๆมาออกมาหรือเปล่าเนี่ยที่เป็นขี้หูที่ถูกละลาย โดยเทคนิคเนี่ยมันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเดี๋ยวผมจะขมวดปมตรงปลายแล้วนะ เพื่อให้ มันแน่นๆขึ้นแล้วเราจะเอาปมเนี่ยไปถูเอาขี้หูออก ตอนนี้เราก็ เริ่มขมวดทุกปมแล้วครับ ผมเริ่มหมุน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  หมุนเอาทุกมุมเลยเห็นไหมเนี่ย นี่เนี่ยเหลืองๆที่ผมว่าเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวเอาไปต่อ เราก็มาต่อกันนะครับเรายังปั่นที่มุมล่างอยู่ เราจะเริ่มจากมุมล่างของกล้องแล้วเราก็เข้าไปด้านในแก้วหู เมื่อกี้ก็ทำให้เห็นแล้วว่ามีขี้หูอยู่ด้านในเยอะมากหมายถึงขี้หูที่ละลายแล้วนะ แต่ขี้หูที่เป็นแผ่นๆและยืดๆแบบตอนที่เราออกมาเนี่ยไม่มีนะ โอเค ก็มีเสียงจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กนิดหน่อย ตรงปลายไม่น่ามีอะไรละ เราจะ ทำเป็นโปมขยับเข้ามา เห็นไหมข้างใน ยังมีเศษอยู่ เอ้า อยู่ๆมันก็หยุดถ่ายทอดเรื่องเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย เอ้ามันยังไลฟ์อยู่ใช่ไหมอันนี้คือไลฟ์ป่ะ ถ้าไลฟ์แล้วมันขึ้นอย่างนี้ได้ไงวะ
ไม่เพราะว่าอันนี้มันตัดไลฟ์ไปแล้วมั้งเนี่ย
อีบ้าเลยตัด
เดี๋ยวมันน่าจะตัดขึ้นไลฟ์ใหม่ไม่ให้เป็นคู่อื่นแทน เพราะทำอย่างนั้นมันจะได้ยอดคนดูเพิ่มด้วย
จริงเหรอ
จริง
บ้าบอคอแตกอะไรของมันวะเนี่ย วันนี้วันที่26ว่ะ
26ครับ
อะไรของมันวะ อีก78 นาที กูใช้วิธีนี้ดีกว่าจะได้ไม่พลาดแล้วเมื่อกี้กูอยากดูเวียดนามกำลังมันเลยสัตว์ ไทยชิงกับพม่าทีม4 คน เอ้า พม่านี่ได้ชิง2 รายการเลยเหรอ อ๋อมันมีชิงอีกดิวิชั่นหนึ่งด้วยเว้ย ไม่ใช่เราอยากจะดูคู่เวียดนามเมื่อกี้ มึงไอ้เหี้ย โอ้ยบ้านี่ แม่งอยู่ๆก็ตัดสดไปไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยอีชิบหาย หรือว่าเพราะไทยไม่แข่งว่ามันถึงแบบถ่ายทอดก็ได้ไม่ถ่ายทอดก็ได้เงี้ย แต่มันจะถ่ายคาราคาซังทำไมในเมื่อคนอื่นเขาอยากดูคู่ที่3ต่อเนี่ย อ่ะขยับขึ้นมานิดนึงโอเค ตอนนี้กูเลยไม่รู้เลยคู่ที่3ใครชนะอยู่ ไม่มีสัญญาณอีกต่างหาก เดี๋ยวเกาหลีแม่งประท้วงอีกมึง โอเค ไม่ใช่สิทำไมไม่กว้างวะ โอเคโอเคโอเค โอเค ได้ไหมแสงได้ไหม โอเคพร้อมแล้วพร้อมแล้ว ก็มาต่อนะครับเราจะปั่นสำลีจนทำความสะอาดด้านในที่เป็นหูน้ำหนวก ให้หมดก่อนนะครับเพราะว่า ด้านในเนี่ยสำลีมันจะหนักนะครับต้องระวังนิดหนึ่งนะครับไปทำเองที่บ้านระวังแก้วหูทะลุหรือว่าอักเสบได้นะครับต้องระวังไว้นิดหนึ่ง วันนี้ไอติมก็วิ่งเข้ามาในหมู่บ้านแต่ถ้าจะไม่ได้ขายครับเพราะวันนี้ฝนตก อากาศเย็นมาก ก็ 2-3 วันวันนี้อากาศเย็นนะครับ แต่เย็นแล้วมันไม่ถึงกับหนาวอ่ะสู้เปิดแอร์แล้วหนาวหนาวแล้วห่มผ้าหลับยังสบายกว่าครับ งั้นก็ คือตั้งแต่ฝนตกมาเนี่ยมันก็ยังไม่เย็นพอที่จะให้เลิกปิดแอร์ครับก็เลยสู้เปิดแอร์นอนสบายใจกว่า เสียตังค์หน่อยก็ไม่เป็นไรเอาความสุขความสบายตอนหลับดีกว่า เพราะว่าการหลับเนี่ยคือการพักผ่อนที่ดีที่สุดเลยครับ การพักผ่อนที่ดีที่สุดก็คือการหลับเนี่ยแหละครับ ฟื้นฟูร่างกายและจิตใจได้หมดเลย ดีขึ้นละ เราไปต่อกันครับ ใช้สำลี ตอนนี้เราจะเน้นไปที่ตรงขอบแก้วหูเลยนะครับ ตรงที่มี ใช่ไหม บริเวณนี้แหละครับที่ ดูเหมือนจะมีเชื้อรานิดๆไม่ใช่เชื้อราหูน้ำหนวกอะ ใช่จริงๆด้วย เอาออกได้ไหม ถ้าไม่หมดต้องใส่น้ำยาล้างครั้งที่3ครับ ดูเหมือนต้องใส่น้ำยาล้างครั้งที่3แล้ว มาขอล้างน้ำยารอบที่3นะครับเพราะว่า ดูเหมือน ด้านในขอบแก้วหูครับมันยังมี สัญญาณที่ว่าขี้หูเนี่ยถูกละลายออกมาได้เรื่อยๆตอนครั้งแรกเนี่ยเราก็ยังพอมองเห็นว่ามันมี สีดำที่เป็นเหมือนเชื้อราแล้วหูน้ำหนวกครั้งที่2เนี่ยก็มองเห็นแก้วหูปกตินะครับ แล้วขอบแก้วหูก็เหมือนไม่มีอะไรแต่พอไปขัดเอาออก ก็ มีขี้หูจากโซนด้านในออกมาตอนนี้เราก็เลยต้อง ล้างครั้งที่3นะครับนี่เป็นครั้งที่3แล้ว ตอนใส่น้ำยาครั้งที่2อ่ะ ลืมถ่ายวิดีโอแต่ขี้เกียจไปถ่ายย้อนไปย้อนมา ก็ดูครั้งที่3ต่อไปเลย แม่วันนั้นใครดูมาบอก เมมว่าอยากดูขี้หูแฉะ ได้ดูสมใจแล้วทีเนี้ย แฉะจริงๆแฉะแบบยืดๆเลยอ่ะเอ้ย เดี๋ยวดูสิ โดนแก้วหูแล้วนะเนี่ย ขอบก็โดนหมุน ปั่น ควงทำปรม โอเคจบ ครั้งเนี้ยน่าจะสะอาดละ โดนแก้วหูละ ปั่นปมอีกรอบหนึ่ง หมุนจนรอบละโอเค ไม่มีละ มาเรามาต่อกันครับ เมื่อกี้กำลังพูดค้างกับเด็กอยู่ว่า มันมีอยู่ศัพท์หนึ่งที่ผมอ่านเจอแล้วผมชอบมากเลยแต่ไม่รู้ว่าคนไทยคิดหรือว่า เราเอาแปลจากบทความต่างชาตินะ ที่พูดว่า ความสุขที่เกิดจากความพอใจ ความสุขที่เกิดจากความสุขใจสุขกายสบายใจ ก็โดยรวมมันก็น่าจะเหมือนกันอะความสุขที่เกิดขึ้นอยู่กับความพึงพอใจเพราะได้สมปรารถนาที่ตัวเองต้องการ ความสุขที่เกิดจากสุขกาย มันก็เลยทำให้เกิดความสบายใจ สุขภาพดีมีความสุขนี่มันก็ ผมดูรวมๆมันน่าจะเป็นคำไทยเนี่ยคนหรือว่าคนไทยคิดเพราะว่า พอเป็นเรื่องอะไรเกี่ยวกับสอนตัวหรือคติเตือนใจเนี่ยมันจะเป็นข้าวเป็นเครือคล้องจองกันไปหมดอ่ะเป็นข้าวเป็นเครือนี่มันเป็นคำเมืองนี่หว่า เอาไหมเป็นกรเป็นบทเป็นกรอ่ะเจ้าบทเจ้ากรกันเนี่ยจะเป็นคนไทยประมาณนี้แหละ ป่ะ ดูนะครับไม่มีแล้วครับด้านในไม่มีขี้หูหลงเหลือละสบายใจได้ <laughs> อีบ้า กูก็งงสัตว์เลยบอกเอ้า สำลีกูก็ยาวยาว กูก็ทะลวงเข้าไปแล้วไม่ขี้หูมันออกมาเรื่อยๆนี่ถ้าไม่เห็นแก้วหูกูก็ไม่เชื่อหรอก แล้วดูจนขอบหูรอบๆหมดแล้วไม่มีรอยทะลุ ตอนแรกตกใจมากเลยนึกว่าเด็กแก้วหูทะลุไปแล้วก็มีแบบ น้ำหนวกไหลออกมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยตามแรงดันอะไรเงี้ยอ๋อเป็นว่าไม่ใช่ครับหูปกติได้ยินปกติทุกอย่างปกติหมดนะ ที่ไม่ปกติก็คือผมนี่แหละ ตื่นเต้นเกินไปกลัวว่าเด็กจะไม่สบาย โอ้ยนี่ก็ แคะนานนานมากเลยตั้งแต่ถ่ายโทรศัพท์มานี้หน้าครั้งนี้น่าจะนานสุดแล้ว เบื่อตอนไปอัปโหลดเนี่ยเพราะว่าต้องไปเข้าไลน์ก่อนแล้วส่งมา แล้วทำเอาข้อมูลส่งเข้าไปในคอมเลยเนี่ยมันทำเสียบสายแล้วมันจะโอนได้ไหมเนี่ยอยากรู้มากเลย เสียบสายชาร์จมันจะโอนข้อมูลได้ไหมเนี่ยอยากรู้ตรงเนี้ย โดยปกติมันโอนได้ไหมเสียบสายชาร์จกับคอมเนี่ย
ได้
จริงเหรอ เดี๋ยวต้องลองดู มารอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรเหลือแล้ว ก็ด้านในสะอาด แห้งละจนถึงขอบข้างในแล้ว หมุนตัวขมวดปม บิดมุม เอาทุกซอกทุกมุม ถ้าตอนนี้จะมีขี้หูก็มุมนอกหรือมุมกลางนะครับ แต่ตอนนี้ดูจากตรงนี้ไม่น่ามีแล้วครับ เพราะเราหมุนมาหมดแล้ว ก็ใครดูจนมาถึงคลิปตรงนี้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญ ร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทั้งครอบครัวสุขกายสบายใจ ใช่ไหมสุขภาพดีมีความสุขสุขภาพดีมีงานทำ แม่มีแต่เรื่องสุขทั้งนั้นแหละปะปะปะ วันนี้ลุ้นตะกร้อก็มันมันอยู่เนี่ย เดี๋ยวเราไปหูข้างนู้นกัน สบายละ อุ้ยแต่แม่จะไปมีความชำนาญไปถึงข้างในแม่จะไปกล้าแคะวะ ถ้ามันออกง่ายแม่คงเอาออกมาตั้งนานแล้ว ตอนนี้เราใช้ตัวซ่อมตัวใหญ่นี่แซะก่อนนะครับ ข้างนี้ก็ไม่เหมือนข้างนู้นนะครับ โอ๊ย เหี้ยละ แกอย่าไหลลงสิ อยู่นิ่งๆนะ ข้าจะวางแซะละ อ่ะได้ไหมวะ ทำไมมันแข็งงี้วะ ก็โอ้ยอีบ้าเอ้ยแซะหลุดอ่ะ ตอนนี้พยายามแซะแล้วก็งัดนะครับ ช้าๆเราแซะแล้วก็งัด แซะแล้วก็งัด พอแซะเสร็จเนี่ยงัดขึ้นมาแล้วเราค่อยๆขยับเข้าไปทีละ2 มิลนะครับ อีกประมาณสักไม่เกิน4 มิลเนี่ยครับน่าจะถึงขอบแก้วหู ถึง เกือบถึงขอบแก้วหูแล้วครับแต่เรา น่าจะแซะต่อไม่ได้แล้วเห็นไหมครับ เห็นมุมไหม เอ๊ะมุมไม่ถนัดอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ มุมกล้องไม่ถนัดเดี๋ยวขอเลื่อนมุมกล้องก่อน เห็นกันไหมเห็นกันไหม ใช่ใช่ใช่ เห็นขี้หูกันไหมนั่นน่ะที่ผมจะชี้ดู เดี๋ยวผมจะแซะแล้วถ้า มันสามารถเอาส้อมเสียบ และหมุนออกมาได้ผมก็จะทำนะครับ ตอนนี้ ก็ดูว่าความเป็นไปได้ คิดว่าน่าจะเป็นไปได้จะเอาชิ้นใหญ่ๆเนี่ยออกจากการใช้ส้อมเสียบ ส้อมเสียบก็คือตัวนี้เอาไฟโดนหนีอีก โอ้ยเครื่องมือก็หนี ก่อน แกจะขยับไปไหนอะเนี่ย อย่าขยับนะเขาจะวางมือเสียบแล้วนะ ผมก็เสียบเข้าไป เฮ้ยมุมกล้องก็ไม่ได้อีบ้านี่ เห็นชัดกันไหม วางมุมเสียบเข้าไปใหม่ เสียบ ตอนนี้ผมจะ ตัดสินใจหมุนทวนเข็มนาฬิกา ตอนนี้ปลายเครื่องมืออยู่ห่างจาก ขอบแก้วหูประมาณ2 มิลนะครับ ซึ่งมันใกล้แก้วหูมากๆถ้าทำพลาดนี่จะ ทิ่มไปโดนแก้วหูเจ็บมากนะ โชคดีมากหลุดใช่ไหมลูก หลุดแล้วหลุดแล้ว จบโอ้ยดูดิห่างจากแก้วหูนิดเดียวเองอ่ะ หูยนิดเดียวจริงๆด้วย โคตรเสียวอ่ะ ดูซะ มาครับต่อกันต่อกัน เราจะใช้สำลีทิ่มไปจากด้านล่าง มุมกล้องด้านล่างแล้วใช้ปลายเหมือนเดิม อัดเข้าไปที่ขอบแก้วหู แต่ข้างเนี้ย ไม่มีหูเป็นน้ำหนวกแบบข้างนู้นนะครับ แล้วปลายด้านในก็ไม่ได้มีเศษมีอะไรเลยแต่ข้างนู้นน่ะไอ้ที่ไม่ได้บันทึกเทปก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ซึ่ง มันไม่ใช่ขี้หูไม่ใช่เชื้อรา มันเหมือนใบไม้แห้งหรืออะไรไม่รู้เราก็ดูไม่ออกอ่ะ ก็เขี่ยวออกมาแล้วก็แบบ แม่มันลืมบันทึกอ่ะ ไม่ใช่ลืมบันทึกอะผมคิดว่าผมอ่ะบันทึกแล้วแต่จริงๆอ่ะมันไม่ได้บันทึกไง และพอคิดว่า ถ่ายเป็นวิดีโอแล้วก็กลายเป็นถ่ายรูปแล้วมานั่ง เช็คดูแล้วแบบแม่ย้อนกลับไปไม่ได้แล้วไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ถ่ายตอนที่เอาขี้หูออกช่วงแรกไป ก็ไม่น่ามีอะไรตอนนี้หูมันจะคับแน่นมากเลยนะครับเพราะเราขมวดเป็นปมว่าเราจะเอาไอ้ตรงข้างนอกเนี่ยออกเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย เราจะเน้นข้างนอกอะ ได้ยินเสียงไหมโอ้โห อันนี้ไม่ใช่คนไทยภาคแล้วใช่ไหมเมื่อกี้คนไทยภาคถูกปะตอนนี้น่าจะเป็นมาเลภาคถูกไหม มันถึง exciting team ของมันเนี่ย น่าจะเป็นโฆษกของมันเอามาเองใช่ไหมบรรยายเองแล้วก็ถ่ายทอดกลับไป อ๋อเข้าใจแล้ว มันซื้อลิขสิทธิ์เราก็เลยต้องตัดกล้องไปหามันถูกไหม ก็เลยไม่ถ่ายคู่อีเวียดนามกับอีเกาหลีต่อ เห็นไหม เงินเนี่ยมันคือพระเจ้าของจริงเลย เราจะมาปั่นสำลีกันอีกครั้งหนึ่ง ก็ ท่านผู้ชมครับ ถ้าสามารถโดเนทหรือช่วยสนับสนุนช่องของเรา ก็สามารถโอนเงิน มาปั่นค่ากาแฟค่าน้ำร้อนน้ำชา ค่ามาม่า ใส่หมูสับด้วยนะมันจะได้แพงหน่อยใส่ไข่อีกใบหนึ่งใส่ต้นหอมใส่พริกไทย ใส่นู่นใส่นี่ใส่ชีสด้วยบ้าเหรอมาม่าใส่ชีสเฮ้ยมีไหมมาม่าใส่ชีสเนี่ยมีคนทำยัง
มีทำแล้ว
ใครวะ
เยอะแยะ
เราคิดว่าเราคิดก่อนเนี่ย มันอร่อยไหม
ไม่รู้
เอ้าเวรเลยมึง มึงลองทำกินสิแล้วมาบอกกู ขออีกครั้งขออีกครั้ง เนี่ย พอเอาปลายสำลีเนี่ยไปถึงแก้วหูเนี่ยแกไม่รู้สึกกลัวเลยเหรอ แล้วทำไมบางคนเนี่ยเขาแคะบ่อยๆพอโดนปลายสำลีไปถึงแก้วหูแล้วเขาถึงเก่งแล้วแบบ หูมันก็ขยับไปขยับมาเนี่ยมันเกิดจากอะไรของเขา
มันเจ็บมั้ง
เหรอเขากลัวเจ็บ
เสียงมันดังด้วยแหละ
แล้วทำไมแกนอนนิ่งปกติ
อืม
แกแค่รู้สึกว่ามันสบายแล้วผ่อนคลายใช่
ก็ประมาณนั้น
อ๋อแล้วพวกนั้นเขากลับกลายเป็นความเสียวและกลัว
ก็กลัว
อ๋อ แต่เขาก็นอนให้ทำ เอาไป ก็ข้างนี้ไม่มีอะไรจริงๆครับมีแค่ขี้หูชุดนั้นน่ะ แล้วก็ไม่มีอะไรเยอะเลย เราจบแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่มันต้องมาตัดผมอีกเพราะพี่มันหลับไปแล้วนะ ก็อย่าลืมนะครับ ธนาคาร UOB 761-132-045-4 ก็ขอให้คลิปนี้จบด้วยความสุขความเจริญของ FC ทุกคน แข็งแรงร่ำรวยกันทั้งครอบครัวเลยครับ รวยรวยรวยป่ะจบละหายคันแล้วใช่ไหมเด็ก